สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังใดก็มาฮอดวัดป่าแล้วมื้อนี้ แม่พรเราว่าเราสิพาไปเบิ่งกองฟอนที่เพิ่นเผาสมัยโบราณสมัยแต่กี้ครับ
พาไปเบิ่งบ่อนปู่เพิ่นนั่งกรรมฐานที่เพิ่นได้ตัวดีตัวเด็ดมาสร้างวัดนะ
อ๋อ
ก็เพิ่นสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นไปนั่งกรรมฐานอยู่จังใดแม่นบ่ไพศาล
ครับ แล้วก็มีกองฟ้อนนำแม่นบ่แม่
เออเดี๋ยวสิพาเห็นเอาไปทางนั้นทางทีมงานเนาะ
ทีมงาน
เดี๋ยวบ่อนที่เพิ่นไปเอาเลขที่เขางวดที่แล้วกับเขาทั้งเลขใหญ่เลขเล่ากับเขาเลขใหญ่กับเขาดิเพิ่นมานั่ง
นี่เข้ามาก็สิเป็นศาลโบราณเด้นี่เด้อขอเปิดหูเปิดตาเปิดยอดวิวเด้อปู่ย่าขออนุญาตเข้าพื้นที่
หรือว่าทางทีมงานเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาทางทีมงานคาบอนะคะพี่น้องเด้อทีมงานทาง
ครับ สวัสดีครับบ่าวไพศาลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทางคุณนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามายางมาทำบ่ทันกันสิพาไปเบิ่งบ่อนปู่เพิ่นนั่งกรรมฐานแล้วเพิ่นได้โตดีตัวเด็ดไปฝากไปตอนที่แสนตึกนะคะพี่น้องเด้อเขาสามโตเข่งๆนะคะพี่น้องเนาะเนี่ยบ่อนที่เพิ่นนั่งพาทีมงานมาเบิ่งนะคะสิชวนทีมงานมานั่งเอาเลขอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมายามกลางคืน
เขตป่าชุมชนนะ
พาเพิ่นมาเสิร์ฟก่อน
นี่ครับ
ก่อนอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง
เขามาฮอดแล้วนี่ เขาเขตแล้วครับ อันนี้เป็นเบ้าเป็นเบ้าอยู่นี่
ค่ะเพิ่นได้เวลาเพิ่นก็จะไปเผาค่ะพี่น้อง
โอ้โห
ปู่เพิ่นก็มานั่ง
นี่ดิ
กรรมฐานอยู่นี่เลยค่ะพี่น้อง
นั่นครับ เอออย่าทวงอย่าเตือนกันเด้อ มาขอถ่ายทำขออนุญาตถ่ายคลิป นี่ครับ
ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยปู่บนปู่ส่วนมากเพิ่นสิมานั่งกรรมฐานอยู่ตรงนั้นบ่าวไพศาล
มองเบ้านั่นบ่ครับ
เบ้านั่น
ไม่ใหม่อยู่ดิ
ไม่ไม่เบ้านั่น
ท่านถึงปีดิเนาะ
กำลังมาแห้งจังว่าเพิ่นได้สามตัวไปฝากเพิ่นมานั่งจังซี่ล่ะอันซุ่มจังซี่เพิ่นก็เอาไปเผาแล้วเพิ่น
อืม
เคาะเบ้าเคาะหยัง
นี่ครับเป็นเบ้าเป็นเบ้าเป็นสุสาน
ค่ะ
ครับนี่อันนี้เพิ่นนี่เพิ่นได้นำร่างออกไปฌาปนกิจแล้วครับ
แม่นๆ
นี่ครับ
เป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
นี่ครับ
นี่แหละบนที่เพิ่นมานั่งกรรมฐานเอาตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนเนาะ
อืม
ค่ะสิพาชวนทางทีมงานมานั่งเอายามมื้อแลงเนาะ
ขออนุญาตบาดคำเด้ออย่าทวงอย่าเตือนกันเลย
มานอนคืนหนึ่งก็
ค่ะ ที่เพิ่นมานั่งอยู่นี่แหละ ที่เพิ่นได้สามตัวตรงๆ งวดที่แล้ว นี่ค่ะ มานั่งเว้า
นี่ครับ
บ่ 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 บ่เอาดอก ต้นบ่าวไพศาล
คือว่าที่เป็นป่าช้านะครับ แม่นบ่ครับ
ค่ะ เป็น
แม่น แม่น
ไอ้ที่เห็นอยู่นี่แม่นหยังครับเนี่ย
เบ้า เบ้าค่ะ เบ้า เบ้าที่ว่า
เบ้า เป็น เบ้าเก็บร่าง อันนี้เป็น เบ้าเก็บร่าง
คล้ายๆ กับตายโหงเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
บ่มีร่างอยู่บ่ตอนนี้
มีค่ะ มี
หรือว่าอาจจะเป็นแห้งไปแล้วเนาะ
อาจจะแห้งไปแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้หลาย อันนั้นไม่ค่ะ อันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่น
เอาไว้ก่อนครับ พอถึงเวลาค่อยเอาออกมาเฮ็ดแม่นบ่
ค่ะ แม่น แม่นค่ะ อันนี้ก็คือ ค่ะ เวลานั่นก็
โอ้ บ่แม่นเตาถ่านเด้อพี่น้องครับ บ่แม่นเตาถ่านครับ ฟังเพิ่นเว้าครับ
อันนี้เบ้าค่ะ เบ้าที่ว่าตายบ่ ตายผิดธรรมชาติ แบบว่าบ่แม่นหยังก็ด้วยอุบัติเหตุ
ทางเขายังเฮ็ดจังซี่
นี่ค่ะ เอาไว้จังซี่ก่อน
มีแค่นี้บ่ หรือว่าไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
โอ้ อันพังน่ะคือเพิ่นเอาออกไป
แม่นๆ เพิ่นเอาออกไปเผา นี่นะคะ ที่เพิ่นมานั่งเอาเลข เพิ่นก็มานั่งเอานี่เด้
เพิ่นยังเอาแบบโบราณ
นั่งเอานี่ละเลย เพิ่นได้
โบราณอยู่ แล้วเฮาเดี๋ยวนี้สิเตาของก็อิหยังก็ยาเผาอย่างเดียว
เออ อันนี้เพิ่นยังเอาไว้อยู่แบบโบราณโบราณเนาะ
ซื้อได้
ได้เวลา
เอานี่ครับ พามาเบิ่ง
ผู้ใดอยากเอาตัวดีก็มานั่งเอาได้เด้อ เพิ่นอนุญาตอยู่ เพิ่นบ่แพง
มาโลดนะครับ ผู้กล้าผู้บ่ย้าน
ไป เฮาบัดนี้เฮาก็สิไป
ถ้ามีญาติ
งานบวงสรวงต่อเนาะ
ไปงาน
ไป ขออนุญาตบาดคำอย่าถ่วงอย่าตื่นกันเด้อ มาขอตัวดีตัวเด็ด
ที่เว้ากันอยู่นี่ก็ยาว